เป็นคลิปที่ผมกลับมาทำต่อนะครับ ใครที่ติดตามผมต้องขอขอบคุณนะครับ ก็
เอาบันไดไปทำเพื่ออะไรไม่รู้
ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ
เอ้ยมีของให้
อะไรอะ
อันเนี้ย
ปัญญาอ่อนแล้ว
เวลอยากเข้าไปใกล้จะโดนยา ไป ไป
มันไม่มีทางโดนหรอก
ล็อกไหม
ฟิวยาหยุดแล้วหยุดแล้วมันหยุดหายแล้วไอ้ฟิวอยู่ข้างหลังอะเร็วอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยอ่ะ จะโดนจะโดนตัวเอง
ตกลงพวกเจ้าเล่นอะไรกัน
เนี่ยมา ใกล้มา ตายอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยทำไมมันยิงไอ้เลว ไอ้เลวไอ้เลวไอ้เลวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา อุ้ยโดนโดนเองตาม
ใครโดนใครโดน
นี่คือน้ำยาอะไร อ๋อน้ำยา โอ้ย
อ๋อฟิวของกระจายเลย
ใครตาย
ฟิวกาฟิวตาย
เฮ้ยใครทำฟิวตาย
มึงมีคนเดียว
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำมันแก่มันตายอยู่อย่างนั้น
ยอมรับเลยไม่ได้ทำโอ้ย
ไปทำน้องเขาทำไม
เฮ้ยเร็วน้อง
ไม่ได้เลว
บอลเร็ว
ไม่ได้เลว
เร็ว ไปต้นน้ำ ไม่เอาของที่เดิมอ่ะอย่าไปเอาไว้ฟิว บอกให้เอาของมา
ฟาร์มวัวไหนอะ ฟาร์มวัวตกน้ำ
ห้ามอย่าไปขโมยของเขา โอ้โหมาก็ไม่ตึงไม่เสียง
ไหนวะ อืมไหนแม่งหยุดเฉยเลย
ท่านผู้ชมที่ได้รับคลิปนี้ต้องต่ำกว่าสิบแปดปี
เออ ทัวร์มันจะได้รับความแนะนำถุยคนละเรื่อง
ตามมาไม่ได้หรอกเปี้ย บอกว่า
เหี้ยเกือบตาย
โอ้โห วัน
เดดพูลเดดพูลเดดพูล
น้ำยาต้องเก็บไว้นะมันเหมือนน้ำยา
ไอ้พวกเล่นน้ำยาขี้โกงนะ
โอ้โหเป็นไง
ลาไฟก็ขี้โกง
อ่ะ คนนั้นเจ๋งอ้าวหนี
มันไม่เจ๋งหรอกที่ไม่ได้
เฮ้ยกรรมการนี่ครับทุกคน
ไม่ได้มี ไหนหาอะไรล่ะ
<coughs> นี่เด็ดผูกอ่ะ
จะมาอ่านป้ายอะไร
ท่านที่เล่นเกมนี้สามารถใช้ระเบิดได้อย่างเดียว
โอเคจะไปแล้วนะ
เนี่ยเล่นนี่คือน้ำอะไรนะ ลงไหมลงไหม
ไปสิ
ไป ไปคุณนั่นดิ
ข้าขอ ข้าขอไปคนแรก
คุณขุดดิ
อ่า เอ้ยมาขวางห่อเหวอะไรเล่า
โอ้ยเอ้ยคนละเรื่องละ ไปได้ไหม
เหว แม่งไปไม่ได้
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ในน้ำบาดาลใต้สมุทร อืม
ปัญญา
อุดแม่ง จะไปละ
ก็ป้ายมาทำไมไม่
งั้นเราต้องไปกันแล้วนะครับเนี่ย
ไปตายใช่ไหม
เปล่าปิดโฆษณา
ไปครับไปแล้วครับ มันมาตีเหรอมันมาตี
มาเร็วมายืนเรียงกัน
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มายืนเรียงกันเร็วจะไปแล้ว
ไป ไปไม่เต็มจำใช่ไหม
เตรียมบ่ายลาท่านผู้ชมได้ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมกดซับและไลค์ด้วยนะครับ โอ้ยไอหาแม่งของจับ
เดี๋ยวผมตกครับบ๊ายบาย
เดี๋ยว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  บ่ายไม่ได้โอ้ย
Goodbye นิ่ง
อืออู้ตีตัวเอง
สตูดิโอเดน
<laughs> ตีตัวเอง
กูด
หยุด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  เดี๋ยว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 
ทำไมตีไม่โดน
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันไปไหนไม่ได้
มากดไลค์กดแชร์กันนะครับบ๊ายบาย
อืม
โอ้ให้ผมช่วย
โอ้ยโอ้ยโดนโดนโดน มากดแชร์ด้วย
มึงตายมึงตาย
บาย goodbye
บาย